คำเตือนเอ อี พี นี้ มันจะอธิบายเรื่องต่างๆมันส่วนใหญ่อะนะ ณ วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม เออ สวีเดนตื่นได้แล้ว โอ้ย มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมฉันอยู่ดีฉันไม่อยู่ที่โรงพยาบาล เอายาฝืนความจำไป โอ้ย ฉันจำเรื่องทุกอย่างได้แล้ว คอมมิวนิสต์ฟินแลนด์ทำร้ายฉัน ฮะ นายรู้จักเขาด้วยงั้นเหรอ นี่นายไม่ได้ดูข่าวเลยหรือไง เออ เขาก็กอบกู้เมืองเนี่ย ฉันรู้นิสัย ฉันรู้แผนการของมันอยู่แล้วนะ จริงๆแล้ว พวกคอมมิวนิสต์เนี่ย มัน วันนั้นเนี่ยจะส่งคนมาทำลายเมืองนี้ ว่าแต่นายก็เป็นพวกคอมมิวนิสต์เหมือนกันไม่ใช่เหรอ ไม่ นั่นเป็นอดีตไปแล้ว ตอนเนี้ย เออ ฉัน ไม่อยากอยู่กับพวกนั้นแล้ว เมื่อสองเดือนก่อน นี่คอมมิวนิสต์สวีเดน ตอนนี้มีนักวิทยาศาสตร์คนใหม่มานะ หลังจากที่มีนักวิทยาศาสตร์คนใหม่แล้ว เขาก็ไม่เคยสนใจเขาฉันอีกเลย และสิ่งที่พวกคอมมิวนิสต์ต้องการเนี่ย ก็คือ มันต้องการ แก้แค้น จากสงครามเย็น งั้นฉันว่าเราควรเอาเรื่องนี้บอกคนอื่นดีกว่า นี่ เดนมาร์กเออคอมมิวนิสต์ฟินแลนด์แอบทำร้ายฉัน ไม่เชื่อคอมมิวนิสต์ฟินแลนด์แอบทำร้ายฉัน ไม่เชื่อ เอ้ยดูมันจะไม่มีใครเชื่อฉันเลยเนี่ย ณ วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม